สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คนค้นพระนะครับ EP ที่109นะครับ มีพระสะสมพระเก็บนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ราคาเดียวเลยนะครับ300 บาททุกองค์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับเนี่ยครับ ด้านล่างมีรอยตัดช่อนะครับ 300 บาทนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ผิวพรุนๆนะครับตรงนี้ องค์ที่สามครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่ครับเลี่ยมเก่าเลยนะครับ เป็นพระเนื้อผงเลี่ยมเก่าเลยนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ300นะครับ ต่อไปหมายเลข4นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญขอบสตังค์นะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าขอบสตังค์นะครับหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนะครับ ไว้หมายเลข5ครับ เป็น เหรียญหลวงปู่ดีนะครับ วัดพระรูปนะครับ หลวงปู่ดีหลวงพ่อดีนะครับ วัดพระรูปนะครับรุ่นแรกนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ต่อมาหมายเลข6ครับ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ นี่ครับ พระพรหมวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ อยุธยานะครับ แหนบครับ เป็นแหนบพระพรหมวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ อยุธยานะครับ ไปหมายเลข7ครับ เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงพ่อโสธรหลวงปู่แหวนนะครับ ปี17นะครับ ต่อไปหมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษนะครับ นี่ก็ปี17เหมือนกันนะครับ ต่อโค้ดด้านหลังนะครับ หมายเลข9ครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนปี21ครับ เป็นเหรียญมหาลาภหลวงปู่แหวนปี21นะครับ ภาพสวยนะครับ หมายเลข10นะครับเป็น วัดศรีบูรพารามนะครับ เหรียญวัดศรีบูรพารามครับ จังหวัดตราดนะครับ ปี23นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นสมเด็จนะครับ ฝั่งพลอยนะครับ เป็นสมเด็จฝั่งพลอยนะครับ หมายเลข12นะครับเป็น สมเด็จนะครับ หลังตายางนะครับ เลข13ครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ2467นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เลข14ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดพิมพ์คอน้ำเต้านะครับนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นพระสังกัจจายเนื้อเมฆพัดนะครับ สังกัจจายเนื้อเมฆพัดนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนะครับ พ่อบุญมีวัดเขาสมอคอลพบุรีนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์โกงธนูนะครับ วัดโบสถ์นะครับ ปี21นะครับ พ่อพิงปี21นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ น่าจะเป็นพระจีนนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ หมายเลข19นะครับเป็นยอดคนพลหลวงปู่โตะนะครับ เป็นยอดคนพลหลวงปู่โตะต่อโค้ดด้านหลังนะครับ20นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แย้มนะครับ เหรียญหลวงปู่แย้มวัดสามงามนะครับนะครับต่อโค้ดแล้วก็มีจานนะครับ มีจานมือครับนะครับด้านหน้านะครับมีจานมือนะครับ 21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวงนะครับวัดบ้านค่ายนะครับ เหรียญหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะครับ จีวรคมๆจะชัดเลยนะครับนะครับ พ่อวงวัดบ้านค่ายนะครับนี่ครับ22นะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณครับหล่อโบราณนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อนะครับ หมายเลข23ครับเป็น เหรียญกรมหลวงนะครับ ปี12นะครับหลังเป็นนารายณ์นะครับ หมายเลข24ครับเป็น รูปหล่อพระเจ้าตากนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดด้านล่างนะครับ นี่ครับรูปหล่อพระเจ้าตากต่อโค้ดด้านล่างนะครับ หล่อโบราณนะครับ25ก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ มีแต่ใบด้านล่างนะครับ26นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับวัดสะพานสูงนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0849037676นะครับ อันที่27ครับเป็นนางพญาครับเนี่ยครับ นางพญาอยู่ในเรื่องนะครับนี่ครับ28เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์กักไม่ขีดนะครับ พิมพ์กักไม่ขีดนะครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กักไม่ขีดนะครับ29ครับเป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะครับ รูปหล่อครูบาศรีวิชัยนะครับ 30นะครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับนะครับอุดผงด้านล่างนะครับ หล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0849037676นะครับคนค้นพระนะครับ ราคาเดียวเลยครับ300 บาททุกองค์นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ